เอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราสลับมาดูกันที่หุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สักหน่อย ต้องบอกว่าทั้งกลุ่มเลยนะ ก่อนหน้านี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะลึกนะครับ แต่ในช่วงการซื้อขาย 3 4 5 วันที่ผ่านมา ก็ดูจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีรายงานตัวเลขการส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศไทยออกมาล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้วมีการขยายตัวได้ดีนะฮะกอบกับทาง BOI เองก็ออกมาส่งสัญญาณนะว่าจะสนับสนุนให้มีโรงงานผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงในประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วยนะก็ถือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องก็ตอบรับกันค่อนข้างจะคึกคักนะครับแต่ด้วยความที่ราคาก่อนหน้านี้มันปรับลงมาลึก แล้วราคาหุ้นมันเพิ่งเริ่มจะมีการฟื้นตัว ตรงนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไป
ครับ
สนทนานะฮะกับทางคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอถือโอกาสสอบถามเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สักหน่อยก็ดูเหมือนจะมีความคึกคักแล้วก็ถูกพูดถึงขึ้นมาในช่วงนี้นะฮะดูจากตัวเลขการส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุด ตรงนี้มันบ่งชี้ถึงสัญญาณเชิงบวกอย่างโดดเด่นเลยไหมหรือว่าเด่นชัดเลยไหม
ก็จริงๆเนี่ยในตัวของการเขาเรียกว่าเติบโตหรือขยายตัวของตัวเลขการส่งออกในรอบนี้เนี่ยนะผมอาจจะแชร์ในส่วนของตัวสไลด์สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
ฮะ
นอกเหนือไปจากตัวที่เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะมันก็จะมีในตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นประเภท อื่นๆนะที่มีการเติบโตได้สูงทีเดียวเลยนะครับในรอบนี้นะก็จะมีอย่างเช่นยางพาราเนี่ยนะครับเห็นในตัวสไลด์ไหมครับคุณซัน
เดี๋ยวรอทีมงานเปิดขึ้นมาสักครู่หนึ่ง
นี่ผมแชร์ไฟล์มานะครับ
ครับ
จะได้เห็นภาพพร้อมกัน
ได้ฮะเชิญก่อนเลยฮะ เชิญต่อเดี๋ยวสไลด์ตามมาก็ได้ครับคุณวิกิตครับ
ทีนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็คือในตัวของภาคการส่งออกในรอบนี้นะที่มีการเติบโตสูงนะก็อันดับที่1เลยผมว่ามันคือในเรื่องของตัวยางพารา นะครับถุงมือยางนะซึ่งถ้าเราเห็นตัวเลขเนี่ยนะครับในภาพของตอนเดือนมกราเนี่ย
อืม
ยางพาราอาจจะอยู่ประมาณสัก 5% กว่าเมื่อเทียบกับการเติบโต year on year นะครับในตัวของกุมภาพันธ์กระโดดขึ้นไปถึง 31.7% นะก็ถือว่าแรงกว่าในตัวอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ำนะครับอิเล็กทรอนิกส์เองอาจจะเป็นการขยายตัวในรอบที่เรียกว่าเป็นการต่อเนื่องจากเมื่อเดือนมกราเมื่อมกราเนี่ยขยายตัวประมาณสัก 18% ในกุมภาพันธ์ขยายตัวประมาณ 12% กว่านะครับจากตอนแรกที่เราเห็นตัวเลขเนี่ยนะครับออกไปในแนวทรงตัวกับติดลบนะในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับก็ถือว่ามีการขยายตัวดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ได้เทียบเท่าไอ้ตัวที่เป็นสินค้าเกษตรแล้วก็ถุงมือยางนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่เติบโตได้ดีอีกนอกเหนือไปจากพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกกลุ่มที่เกี่ยวกับ ส่งออกอาหารในที่นี้เนี่ยจะเป็นอาหารสัตว์นะครับที่มีการขยายตัวค่อนข้างดีนะก็จะเป็นในตัวของพวกอาหารธุรกิจที่เป็นอาหารสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยขยายตัวประมาณ
อืมอืม
19.7% ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะต่อเนื่องจากเมื่อเดือนมกราที่ขยายตัวประมาณสัก 16% แล้วก็ต่อเนื่องจากเมื่อปลายปีที่ 14% ด้วยนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มันเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของ part อื่นๆนอกเหนือไปจากในตัวที่เป็นนอกเหนือไปจากตัวที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ตัวที่ติดลบเนี่ยจะเป็นยานยนต์นะอันนี้เราไล่เรียงลงมาก่อนนะครับว่านอกเหนือไปจากอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเห็นราคาหุ้นมีการเก็งกำไรกันแล้วเนี่ยเราอาจจะมองหาในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นที่เชื่อมโยงกับไอตัวของภาคการส่งออกรอบนี้นะครับที่เห็นมีการขยายตัวค่อนข้างโดดเด่นนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่เชื่อมโยงมีอะไรบ้างครับก็นอกเหนือไปจากในเรื่องของตัวDELTA HANA KCE ที่เราเก็งกำไรกันตามในตัวของภาคเขาเรียกว่าภาคอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วรวมไปถึงการส่งเสริมการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมว่าในธุรกิจที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์อื่นอย่างยางถุงมือยางก็น่าสนใจนะครับแล้วหุ้นที่เชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นอย่าง STA STGT TRUB นะครับ NER พวกนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดแล้วก็ราคายางตอนนี้เองก็มีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่าค่อนข้างสูงแล้วก็มีนิวหายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการพักตัว นอกเหนือไปจากนี้นะธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับก็อย่างเช่น ITC
อืม
AAI นะครับรวมไปถึงต้นทุนอาหารนะโดยเฉพาะเรื่องตัวทูน่าที่รอบนี้ราคามันเริ่มปรับลงมาน่าจะเป็นบวกกับในตัวของไทยยูเนียนด้วยนะครับอันนี้เป็นหุ้นทั้งหมดที่เชื่อมโยงกันนะส่วนในกลุ่มพวกยานยนต์ผมว่าก็อาจจะเห็นราคาหุ้นเนี่ยลงมาแล้วยังไม่มีการฟื้นตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Apico High-Tech สมบูรณ์ Advance และอื่นๆซึ่งเราคิดว่าคงจะมีในเรื่องของตัวแนวโน้มของการปรับประมาณการกำไรในกลุ่มพวกนี้ตามมานะครับปรับขึ้นอาจจะเป็นอย่าง ITC ไทยยูเนียนปรับลงก็อาจจะเป็นอย่างพวก Apico High-Tech สมบูรณ์ Advance แบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนในกลุ่มที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์จริงๆณตอนนี้เนี่ยใน
โอเค
sector นี้นักวิเคราะห์เรายังไม่ได้ให้น้ำหนักที่มากกว่าตลาดแต่พูดง่ายๆคือยังไม่ได้มีมุมมองที่เป็นกระทิงสำหรับกลุ่มนี้นะครับแต่อาจจะยังเขาเรียกว่ายังสามารถจะเก็งกำไรในระยะสั้นได้นะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยยอดคำสั่งซื้อใหม่เนี่ยของเขาเรียกว่าเป็น
อืม
ISM นะครับของในฝั่งอเมริกาซึ่งต้องบอกว่าเป็นตลาดที่รอบนี้มีการขยายตัวได้ดีนะสำหรับในบ้านเราที่ส่งออกไปอเมริกานะครับแต่ว่าเราส่งออกไปจีนเนี่ยลดลงซึ่งถ้าเราดูจากตัวดัชนีตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้ฟื้นตัวได้ดีมากนะแต่ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมานะครับอยู่ในระดับที่
อืม
ส่งสัญญาณของการฟื้นตัวนะซึ่งในกลุ่มที่เป็นพวก electronic part เนี่ยนะถ้าเราบอกว่ามีการส่งออกไปยังในตลาดอเมริกาเชื่อมโยงกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เราอาจจะเห็นการขยายตัวได้ดีต่อเนื่องต่อไปถึงไตรมาสที่2นะครับจากคำสั่งซื้อที่จะยังคงมีเข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเราดูกันราย sector อื่นเนี่ยผมว่าในตัวอย่างพวกอาหารน้องหมาน้องแมวเองก็น่าสนใจ นะครับพวกตัวของที่เป็นสินค้าเกษตรอย่างตัวของยางพาราเองก็ดูแล้วน่าสนใจเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น choice ละกันนะครับหรือว่าเป็นทางเลือกว่าถ้าเราดูแล้วการเก็งกำไรในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะเราเข้าไม่ทันเราอาจจะมาดูในกลุ่มอื่นที่เป็นตัวเลือกทางอื่นแทนก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับกับในเรื่องของตัวเลขการส่งออกทั้งหมดที่เราเห็นกันว่าโดยรวมแล้วเนี่ยขยายตัวแค่ประมาณ
อืม
3.6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นตัวเลขที่อาจจะต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์กันนะครับก็สืบเนื่องมาจากเศรษฐกิจจีนนี่แหละนะฮะที่มันเป็นตัวเลขของการส่งออกของเราติดลบสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นะมันก็เลยฉุดในตัวของทั้งหมดเนี่ยในภาพรวมโตอยู่แค่
โอเค โอเค
3.6% แต่ว่าในตลาดที่เป็นพวกอเมริกายังคงมีการขยายตัวได้ดีอยู่ CLMV ยังมีการขยายตัวได้ดีอยู่ครับนะอันนี้ก็เป็นภาพการส่งออกทั้งหมดครับ
โอเค
ครับ
เนื่องจากเรามีเวลาค่อนข้างจะจำกัดเดี๋ยวขอโฟกัสไปที่อิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งเนื่องจากมีนักลงทุนสอบถามเข้ามาเยอะเอาล่ะตัวเลขออกมาผิวเผินอาจจะดูดีแต่ไส้ในยังอาจจะต้องรอลุ้นอยู่ในอีกหลายประเด็นทีนี้ไปดูกรณีของ BOI สักนิดหนึ่งที่ส่งสัญญาณเกี่ยวกับการสนับสนุนให้มีโรงงานผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงในประเทศไทยเนี่ยตรงนี้มองอย่างไรมันจะมาเกี่ยวเนื่องกับหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราเช่นไร
ครับ จริงๆในตัวของมาตรการสนับสนุนทางภาษีอ่ะมันก็มีมาเป็นระยะอยู่แล้วล่ะนะฮะสำหรับในกลุ่มที่เป็นพวกตัวอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรการที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงเข้ามานะครับแล้วตอนนี้คนก็กำลังจะไปมองกันว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีในตัวของพวก part อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นชิปนะที่มันจะใช้ในอุตสาหกรรม gen โลกใหม่เช่น gen AI นะครับซึ่งทุกวันนี้มันก็มีความสำคัญที่เพิ่มมากขึ้นถามว่านะใครที่น่าจะได้ประโยชน์จากในตัวของการพัฒนาของไอตัว
อืม
Gen AI ถึงรอบนี้นะก็ต้องบอกว่า Delta น่าจะเขาเรียกว่ามีฐานนะในเรื่องของกำลังการผลิตที่มีมาก่อนหน้าอยู่แล้วแล้วยังบวกกับเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ในการเก็บข้อมูลสำรองข้อมูลนะครับอย่างเช่น ในส่วนของพวกตัวคลาวด์นะฮะหรือว่าในเรื่องของตัวคลังข้อมูลที่จัดเก็บอยู่บนคลาวด์ตรงนี้นะมันจะเป็นตัวที่ดูแล้วเนี่ย Delta น่าจะเชื่อมโยงมากที่สุดนะฮะถ้าเกิดมีมาตรการที่จะกระตุ้นในเรื่องของการดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามานะครับสำหรับในตัวของ BOI อันใหม่แล้วก็จะมีการเข้าไป apply BOI ใหม่นะฮะนอกเหนือไปจากนี้ถ้าเราดูจากไอ้ตัวธุรกิจโลกใหม่อย่าง AI ที่เกริ่นไปเนี่ยนะครับผมว่าอย่างตัว HANA เองที่ธุรกิจหลักก็คือพวกตัวของสมาร์ทโฟนนะครับ ที่เชื่อมโยงกันเนี่ยนะก็อาจจะมีการเติบโตตามไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันก็คือ device ที่จะเป็นฮาร์ดแวร์มารองรับนะในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ AI พวกนี้นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าดูจากไอ้ตัวของหุ้นที่น่าจะเชื่อมโยงรองลงมาก็น่าจะเป็น HANA เพียงแต่ว่าไอ้ตัวของ part ที่เป็นตัวสมาร์ทโฟนก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันก็ชะลอไปเหมือนกันนะเพราะว่าคนอาจจะเปิดตัวขึ้นมาใหม่อย่าง
อืม
Galaxy ที่มีตัวของ 24อะไรนั่นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ของเขา
อืม
Apple ก็เปิด 15 ไปเมื่อปลายปีตอนนี้ก็ยังขายอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ขึ้นมาเป็นยอดที่สูงเหมือนกับในช่วงก่อนหน้านะอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาของการเปลี่ยนรุ่นรวมไปถึงตัวของพวกแท็บเล็ต PC ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าดูแล้วโดดเด่นสุดน่าจะเป็นในตัวของ Delta รองมาก็เป็น HANA นะถ้าจะมองในเรื่องของการเก็งกำไรกับไอตัวของสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่จะเกิดขึ้นใหม่แต่ KCE เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบตรงๆไปตรงนั้นนะ
อืม
KCE เพราะว่า part หลักๆของเขาจะเป็นในเรื่องของพวกตัวชิ้นส่วนที่ใช้ในอุปกรณ์รถยนต์ยานยนต์นะครับที่เป็นในเรื่องของตัวเรดาร์นำทางอุปกรณ์กล้องที่ใช้ในเรื่องของการ ป้องกันอุบัติเหตุการชนกันรอบ360 องศาอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นที่เกี่ยวกับไอ้ตัวนโยบายที่รัฐจะมีการส่งเสริมนะการลงทุนที่จะเกิดขึ้นนะเน้นไปที่ Delta กับไอ้ตัวของ HANA ก่อนนะฮะ
อืมโอเค
ครับครับครับทีนี้ในด้านของ upside จากราคาเป้าหมายของบล.บัวหลวงเนี่ยมีเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างครับ
แทบไม่เหลือเลยครับแต่ละตัวเรายังเป็น
อืม
rating hold อยู่เลยฮะ
อื
ทั้ง
อ๋อโอ
ม
KCE ทั้ง
เค
Delta ทั้ง HANA อาจจะเหลือพอ
ครับ
trading buy ก็เป็น KCE ครับสำหรับ rating ของหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะตอนนี้ที่เรา cover อยู่นะฮะ
อืม
อืมครับอืม
โอเคก็คือแบบนี้แปลว่าอาจจะต้องรอดูความชัดเจนของอีกหลายปัจจัยก่อนที่อาจจะมีการปรับประมาณการหลังจากนี้อาจจะนะฮะอืมโอเค
ใช่ครับ ก็ต้องมาติดตามดูกันผมว่านโยบายที่พยายามออกมากันก็น่าจะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับเขาแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องรอเศรษฐกิจโลกให้มีการฟื้นตัวอย่างที่ผมไล่ชี้แจงไปนะครับว่าจีนตอนนี้ก็ยังดูชะลออยู่อาจจะมีอเมริกาที่ฟื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่พอที่จะดึงในเรื่องของภาคการส่งออกทั้งหมดให้มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้
อืม
อืม
อย่างมีนัยสำคัญนะครับ
โอเคก็ดูแล้วล่ะน่าจะได้แค่การเก็งกำไรระยะสั้นรับในเชิง
ครับ ครับ
sentiment เอาไว้ก่อน อื่นๆก็เดี๋ยวต้องรอดูให้มันเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเสียก่อนทีนี้พอมีเวลาเหลือดีเลยฮะกลับมาที่เรื่องของ
ครับ ครับ
ส่งออกอาหารสัตว์สักนิดหนึ่งดูจากตัวเลขที่ออกมาเนี่ยถือว่ามีการขยายตัวอย่างโดดเด่นแนวโน้มมันจะขยายตัวมากกว่านี้อีกไหม
ครับ น่าจะขึ้นได้มากกว่านี้อีกนะเพราะว่าต้นทุนทูน่าเนี่ยตอนนี้เริ่มลง นะครับมันเคยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะก็สัก
อืม
2-3 พันเนี่ยในช่วงปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้เริ่มค่อยๆไหลลงมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนวโน้มโดยเฉพาะในช่วงของเดือน 5 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าจับไอตัวของปลาทูน่าเนี่ยได้เยอะนะมันก็จะเป็นฤดูที่เขาจับได้เยอะมันก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยยิ่งถูกลงอีกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เดือน 4ละนะพอเข้าสู่ช่วงประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมเป็นต้นไปช่วงนั้นเนี่ยไอตัวของปริมาณทูน่าที่จะออกมาสู่ในท้องตลาดมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นบวกกับในตัวของต้นทุนอาหารสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม
ITC นะหรือว่า iTel Corporation นะครับแล้วก็ตัวของ AAI ด้วยนะแต่ตัวที่เรายัง cover อยู่ตอนนี้เนี่ย Top Buy น่าจะเป็นในตัวของ ITC
อืม
นะครับแล้วก็ถัดมาก็น่าจะเป็นตัวของไทยยูเนียนนะครับเพราะว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่าในเรื่องของตัวต้นทุนทูน่าตอนนี้เริ่มลงมาเรื่อยๆครับ
อืม
อืมเอ๊ะ
ครับ
ITC นี่ประเมินราคาเหมาะสมไว้ที่เท่าไหร่
โอ้อันนี้ไม่ได้ โน้ตเอาไว้นะต้องขออภัยเดี๋ยวติดเอาไว้
โอเคโ
ครับ
ก่อนแล้วกันแต่สามารถที่จะเข้ามาดูได้ในเว็บไซต์ของทางบัวหลวงนะครับเพื่อที่จะประเมินในเรื่องของตัว
อเค
upside เวลาเราจะซื้อหุ้นจะได้รู้ว่าตอนนี้มันยังถูกอยู่มันยังมี upside อยู่อันนี้ฝากรบกวนติดตามเข้ามาในตัวของ research ของทางบัวหลวงแล้วกันครับ
แต่ดูจากข้อมูลเบื้องต้นน่าจะยังเป็น
ครับ
upside เหลืออยู่ถูกต้องไหมฮะ
มีครับมีเพราะว่ายังเป็น rating buy อยู่เลยฮะในสำหรับในตัวของ
อืม
ITC แล้วเราก็เพิ่งจะมาเริ่มปรับในเรื่องของตัวคำแนะนำในตัวไทยยูเนียนขึ้นนะครับซึ่งหลักๆเลยเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่า
อืม
gross margin มันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากต้นทุนทูน่าที่เริ่มลงครับ
ครับอืมครับผมครับ
คุณวิกิตวันนี้ขอบพระคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวหาโอกาสสนทนากันใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับ เป็นยังไงฮะ
ก็ ในแง่ของหุ้นชิ้นส่วนเองนะครับก็
อาจจะเป็นเชิงเซนติเมนต์
คือจริงๆ ใช่ระหว่างที่ฟังไปเนี่ยผมก็ดูสัญญาณทางเทคนิคของหุ้นแต่ละตัวไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคือบางทีมัน upside มันค่อยๆจำกัดละ
ครับ
นะครับก็คงต้องหาจังหวะในการที่จะเล่นสั้นหรือดูจังหวะในการที่เขาย่อตัวลงมานะครับแล้วก็เข้าไปรับนะครับแล้วก็ รอดูเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาเพิ่มนะครับเผื่อจะได้มีการปรับเกี่ยวกับเรื่องของประมาณการเรื่องของราคาเป้าหมายใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทั้ง DELTA ทั้ง KCE เองเนี่ยคือราคาหุ้นเขาปรับลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรละนะครับ
อืม